ตอนนี้นะคะเรากำลังมาเก็บต้นหอมค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำข้าวผัดกิมจิกันค่ะ เราดึงออกมาเท่าที่จะใช้นะคะ ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปทำข้าวผัดกิมจิกันเลยค่ะ หลังจากที่เราไปเก็บต้นหอมมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาดู วัตถุดิบในการทำข้าวผัดกิมจิกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้นนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่ชอบหมูสามชั้นจะใช้ส่วนไหนก็ได้นะ แล้วก็ปริมาณก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ว่าอยากใส่เนื้อสัตว์มากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้เป็นต้นหอมค่ะ ต้นหอมก็เช่นกันค่ะ ประมาณ 30-50 กรัมก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นงาขาวค่ะ อันนี้ใช้งาขาว 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ข้าวสวยค่ะ อันนี้เราใช้ข้าวสวยประมาณ 500 กรัมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกิมจิค่ะ กิมจิเราใช้ 180 กรัมค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ เราไม่ได้บอกอัตราส่วนของเครื่องปรุงรสนะคะ เพราะว่า กิมจิแต่ละยี่ห้อก็คือรสชาติจะไม่เหมือนกัน ก็ต้องชิมก่อนที่จะปรุงนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากหั่นเตรียมเครื่องกันก่อนนะคะ อันนี้เราจะหั่นต้นหอมเป็นท่อนค่ะ ท่อนสั้นๆนะคะ โอเค ต่อมาเราก็จะหั่นหมูสามชั้นนะคะ อันนี้จะหั่นยังไงก็ได้นะ บางยังไงก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะคะ เราขอหั่น โอเคค่ะ เมื่อเราหั่นเตรียมเครื่องทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตั้งกระทะโดยใช้ไฟปานกลางนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำมันนะคะ วันนี้เพราะว่าเราใช้เป็นหมูสามชั้น เวลาที่เราผัดหมูสามชั้นเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันเขาจะออกมาเองนะคะ เมื่อผัดจนหมูเริ่มสุกดีนะคะ เราจะใส่เป็นกิมจิลงไปค่ะ ผัดให้น้ำกิมจิแห้งลงนิดหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ข้าวลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อผัดจนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะชิมค่ะว่ารสชาติเขาเป็นยังไง แล้วถ้ามันยังไม่เค็มไม่หวานยังไงเพื่อนๆก็สามารถปรุงได้ตามชอบเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าขึ้นอยู่กับว่ากิมจิที่เพื่อนๆซื้อมานั้นรสชาติเป็นยังไงด้วยนะคะ เราจึงไม่ได้บอกอัตราส่วนของเครื่องปรุงรสต่างๆนะคะ อย่างของเราจะค่ะ รสชาติเค็มนะคะ เราก็จะใส่ ซีอิ๊วเพิ่มลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ เมื่อผัดจนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะใส่งาลงไปค่ะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ เมื่อผัดจนเข้ากันดีนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ข้าวผัดกิมจิที่ทำง่ายรสชาติอร่อยด้วยนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องสวนครัวของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ